เมาส์เมาส์เมาส์นะคะ
เอ็นดูเขามากเลยอ่ะ
มาถึงหนุ่มคนนี้นะคะ คือเป็นพระเอกคือสวมบทเป็นผู้ร้ายในจอ
ครับ
แต่นอกจอไม่ใช่ผู้ร้ายนะจ๊ะ
เออ พระเอก
หนุ่ม เอ็กซ์ ธิตินันท์ค่ะ ชีวิตจริงเนี่ยกลายเป็นเจ้าชายที่แสนดี ควงแฟนสาวก็คือคุณอิ๋วกิติยาเนี่ยนะคะคบหาดูใจกันมากว่า 8 ปี ฉลองมงคลสมรสแล้วเมื่อวานนี้ค่ะ โดยหนุ่ม เอ็กซ์ เปิดเผยว่าได้จดทะเบียนสมรสก่อนหน้านี้แล้วเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เนาะที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ วันนี้ก็เป็นเมื่อวานนี้นะก็เป็นงานฉลองมงคลสมรสโดยมีสินสอดให้กับเจ้าสาวทั้งหมดเป็นมูลค่า 5 ล้านบาทนะคะ
โห
เงินสด 500,000 คุณอิ๋วเก็บเลยนะคะ เดี๋ยวเผื่อ after party แล้วยังไม่ได้เก็บค่ะ
ล็อกเลยอ่ะ
อืม
และทองคำหนัก 5 บาท พร้อมแหวนเพชรนะคะสำหรับบรรยากาศงานเลี้ยงสมรสเนี่ยนะคะ ที่เราเห็นอยู่ก็มีเพื่อนๆในวงการมาเยอะแยะมากมายอย่างที่เห็นนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมี ถึงพิธีโยนช่อดอกไม้นะคะ น้องฉัตรปริยฉัตรหนึ่งในสาวโสดของเราก็ไปรออยู่หน้าเวทีด้วย
สวยเนาะ
รอไม่พอทำไม ได้รับช่อดอกไม้เลยค่ะ
ทำอะไร วับ
โอ้โหเข้ามือฉัตรเลยอ่ะ
อ๋อ
เข้ามือน้องฉัตรเลยค่ะ
โอ้โหเจ๋งอ่ะ
มีหลายช่อนะเออ
ฉัตรไม่ต้องก้าวขาออกนอกวงกลมเลยอ่ะ
โอ้แล้วเขาก็เขินไงน้องฉัตรเขาก็เขิน เอาอย่างนี้ก็แล้วกันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะ น้องกันกันนภัทรเนี่ยจะมาในรายการคันปากของเราสดๆเดี๋ยวเราไปถามกันเลยดีกว่าว่าจะว่ายังไงนะคะ
เออ
แล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะพรุ่งนี้หนุ่มกันมา แล้วก็ยังมีน้องฉัตรเนี่ยฝากอะไรมาถึงกันด้วย ต้องห้ามพลาดพรุ่งนี้คอยติดตาม
โอ
จ้ะ
และเมื่อคืนนะคะ
้
อีกคู่หนึ่งค่ะ นักร้องนักดนตรีค่ะ คุณพีทพีระนะคะ ก็ควงน้องเลมอนเข้าพิธีวิวาห์หลังคบกันมา 7 ปีนะคะ
นี่ไงนี่ไง
อุ้ย
ทีมงานสุดอลังการเลย Lord of the Ring ค่ะ
เออชุดเหมือนแบบลุคนั้นเลยอ่ะโอ้ Lord of the Ring
ใช่ดูสิ นี่ถ้างูใส่ชุดนี้แต่งงานนะ
แหม ทำไมจ๊ะ
งูเหมือนหมอนข้างเก่าๆเลยจ้า บอกตรงนี้นะ
หมูก็แต่งเป็นสมิเกิลสิ
เออ
ไม่เอาคุณ <laughs> งูไม่ต้องแต่งดีที่สุดแล้วไม่ต้องแต่งใหม่แล้ว
อ๋อเหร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 อ
ไม่เปลืองชุดด้วย
ใส่ชุดไทยไปแล้วจบ
ไม่ไปถึงแต่งร่างแต่งร่างกาย
ไม่สมิเกิลสิ ไม่เอาสิคะ
นี่เขาจิ้มจนกระดานจะทะลุแล้วนะเรื่องนี้เขาบอกสำคัญมากเลยนะ
จ้า